สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องไข่ต้มคุงกันอีกเช่นเคยและคลิปนี้กลับมาพร้อมกับเกม Fc Mobile นะคะทุกคนจะมาบอกเทคนิคการหาเพชรแดงให้มากที่สุดนะคะ ตอนนี้พี่มี หนึ่งแสนกว่าเพชรนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการหาเพชรให้ดู อย่างแรกก็คือภารกิจประจำวันนะคะ ทุกคนมันจะมีขึ้นมาแต่ละภารกิจนะเราก็ต้องทำให้ครบ พอครบเนี่ยเราก็จะได้ สองร้อย สามร้อย เพชร อ่า อันนี้ก็เยอะนะ สามร้อย เพชร ทำให้ครบนะคะ ทุกวันได้ สามร้อย เพชร ต่อไปการล็อกอินประจำวันนะคะ ทุกคน ถ้าเราล็อกอินในแต่ละวันที่มันมีเพชร เราก็จะได้ครั้งละ สองร้อย เพชร เห็นไหม ตามที่มันติ๊กเลย แล้วก็พอเราล็อกอินครบ สาม ครั้ง เราก็จะได้ ห้าร้อย เพชรนะคะ ทุกคน และต่อไปกิจกรรม กิจกรรมต่างๆนะคะ มันจะมีแจกเพชรด้วย ห้ามลืมที่จะเข้ามาทำนะคะ ทุกคน อย่าง Ragnarok อันนี้มันจะมีรางวัลรายสัปดาห์นะ อย่าลืมเข้ามาดูและเข้ามารับกันนะ แอสซิด ห้าสิบ ลูก โหมดใดก็ได้ได้พันเพชร ก็มาหน้านี้เลย หน้านี้เราก็ต้องเปิดให้ครบนะคะ มันก็จะได้เพชรเหมือนกันนะ ได้ตัวได้แต้ม ได้เพชรนะทุกคน อ่า เราก็เปิดไปนะ มันก็จะได้ของเยอะแยะมากมาย แล้วต่อไปก็อันนี้ของแรงภารกิจแรงอะ ถ้าเกิดเราติดรางวัลสัปดาห์นะคะทุกคน เวลามันรีอะเราก็จะได้เพชรตามที่เราอยู่อันดับนั้น แล้วก็จะเป็นทุกโหมดนะ ตะกี้เป็น วี เอส เอ ใช่ไหม อันนี้ก็มีเหมือนกัน หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรนะทุกคน ถ้าเกิดติด top ไหนมันก็จะติด สิบห้า top สิบห้า ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เพิ่มขึ้นทีละ ยี่สิบห้า เพชรเห็นไหม ถ้าเกิดเราอยู่อันดับไหนมันก็จะได้ตามจำนวนนั้น Manager ก็ได้เหมือนกัน รางวัลประจำสัปดาห์ อันนี้พี่อยู่ที่ top ยี่สิบ ก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แต้มทุกคน มาต่อไปนะ ต่อไปก็เป็นนี้เลย แต้ม เอฟ ซี และอัญมณีนะ เข้ามาหน้านี้นะคะ แล้วก็ดูโฆษณามันก็จะได้ร้อยเพชรทุกวัน และก็ต่อไป ลีก ถ้าใครยังไม่ได้เข้าลีก ก็ไปหาลีกเข้าซะ ลีกพอเข้าปุ๊บมันก็จะได้รางวัล นี่เพชรเห็นไหม ถ้าแต้มลีกทุกคนถึงตรงไหนมันก็จะได้เพชรเรื่อยๆเลยนะดู เนี่ย เวลสามสิบ ได้ สามพัน เพชรนะ อีกนะ กระดานจัดอันดับอันนี้ถ้าเกิดคุณอยู่ในลีกแล้วก็ลีกของคุณติดอันดับไหนมันก็จะได้เพชรตามนั้น อย่างพี่ลีกพี่ติดอันดับสามก็จะได้ เก้าพันแปดร้อย เพชรนะ อ่ะ เยอะมากนะคะทุกคน ร้านค้านะคะก็มีให้แลกเพชรเหมือนกัน ถ้าทุกคนมีแต้มลีกเหลือเฟือนะ สามารถแลกได้ สองพันห้าร้อย เพชรเลยนะคะ ใช้ หนึ่งหมื่น แต้มเท่านั้น แล้วก็มีแต้มอันนี้ด้วย แต้มแรงเก่าเออ ถ้าเกิดใครมียังเหลืออยู่นะ เข้ามาแลกได้นะคะ หนึ่งพัน ยู อันเนี้ย โทเค็นสากลจะได้ สองพันห้าร้อย เพชรเหมือนกัน ซึ่งคุ้มมากๆนะคะ และอันนี้ภารกิจประจำอันนี้ด้วย ล็อกอินครบ ยี่สิบห้า วันได้ สองร้อย เพชร แล้วก็ ผู้ช่ำชองแร็กนาร็อกก็ได้สองร้อยเพชรนะ ทำไปให้ครบนะคะ มันได้เยอะนะ แล้วก็เราอ่ะ พอเราได้เพชรแล้วเราก็ต้องเก็บไว้ เก็บไว้แบบให้มันเยอะๆอ่ะ เออ เราจะไม่เปิดพร่ำเพรื่อนะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่ง คือพอเราได้เราก็ต้องหาแพ็คที่คุ้มที่สุด ซึ่งแพ็คที่คุ้มที่สุดก็คือแพ็ค สามพัน เพชร อันเนี้ยเปิดทุกวันเพราะมันได้ rate ต่ำสุด อยู่ที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า เราควรเปิดอันนี้มากที่สุด อย่าไปเปิดอันอื่นนะคะ อันอื่นมันเกลือด้วยแล้วก็ไม่คุ้มด้วย เออ ประมาณนี้นะในการหาเพชร อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเกมนะที่ได้เพชร แต่ยังมีกิจกรรมอื่นๆ ลองไปเข้ากันดูนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครอยากหาเพชรก็แนะนำให้ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ไข่ต้มคุงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีนะคะ